โอเค วันนี้ไม่ได้เอา iPad มาจ้ะ นี่โทรศัพท์เครื่องเล็กเครื่องใหญ่ เลยยุ่งยากนิดนึง กะจะไม่ไลฟ์ตอนแรก แต่เอาสักหน่อยก็ได้ สักนิดสักหน่อยเนาะ โอเค โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับต้องขออนุญาตนะอาจจะเม้นวันนี้อาจจะแบบว่า ไม่ได้รันไวเท่าเมื่อวานอาจจะอ่านได้ไม่ไวเท่าเมื่อวานเพราะว่าเมื่อวานใช้3เครื่องคือใช้ iPad เปิดเพลงนะแล้วก็อันนี้เอาไว้อ่านเม้นนะครับเพราะว่าในเม้นในตัวหลักเนี่ยมันช้า นะครับวันนี้อาจจะช้าหน่อยเพราะว่ามี2เครื่องแล้วก็จะเปิดเพลงจากนี้แทนเพราะแล้วก็อ่านเม้นในนี้แทนนะฮะอาจจะช้าหน่อย delay มี delay บ้างเล็กน้อย นะครับ สวัสดีครับช่วงเย็นๆแบบนี้นะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี700-800ท่านแล้วนะครับขอบคุณมากครับ ชื่นใจนะครับชื่นใจ นะครับ พอดีวันนี้ไปไอ้นี่มาไอ้ เซ็นทรัลเวิลด์ใช่ครับไปกับต่อแล้วก็ตั้ม นะครับไปดูร้านขายของโมเดล ได้มานิดๆหน่อยๆเอ๊ะ <laughs> นิดหน่อยๆได้มานิดๆหน่อยๆนะฮะก็เลยกลับมาทันนี่นาก็เลยไลฟ์สดตรงนี้นึงดีกว่า นะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับทำงานเป็นไงกันบ้างครับวันนี้ นะ สวัสดีครับมา 1,000 คนเหมือนเดิม กติกาเรา 1,000 คนเริ่มเหมือนเดิม 1,000 คนเริ่ม นะ โอ้วันนี้หน้าชมพูมากนะครับเพราะว่าใช้ฟิลเตอร์อีกอันหนึ่ง เมื่อวานหายไปไหนไม่รู้ นี่แหละไม่เป็นไร นะครับ1,000 แล้ว กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้า นะ ครับผม โอเคบ้านใหม่เหรอคะใช่ครับ โอ้จะ200แล้วใช่ไหมฮะ1,200แล้วเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับ1,300แล้วขอบคุณมากครับเหนียวแน่นเนาะเหนียวแน่นเนาะ โอเคครับ จัดบทงานเพลงแรกกันก่อนเลยนะครับ เพลงแรกก่อนเลย กับบทเพลง เขตปลอดคนลวงฮะ เคยฟังกันไหมจ๊ะเขตปลอดคนลวงของแม่แคทแคทริยามารสี สักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง เพลงแรก เช็ค sound ด้วยแล้วกันนะครับ มีเวลาไม่เยอะวันนี้6 โมงเย็นต้องปิดแล้วเพราะว่าไม่หมดนี่รออยู่นะ บ้านใหม่เลยจ้าใช่จ้า วันนี้ช้าหน่อยนะอ่านเม้นช้าหน่อยนะครับเพราะว่ามีแค่2เครื่องเนาะ มีป้ายปักไว้ตรงรั้วหน้าบ้านแม้นใครเดินผ่านเชิญอ่านกันได้ไม่ห่วง ป้ายเขียนเอาไว้เขตปลอดคนลวงเจ้าบ้านยังนอนช้ำสวง ถูกลวงดวงใจเป็นแผล มีป้ายเขียนไว้ที่เดียวที่นี่ เพราะโดนย่ำยี ถูกชายขยี้รังแก เพราะลงว่าจาคำว่ารักแท้จึงช้ำระกำย่ำแย่ เป็นแผลร้าวรานดวงใจ ป้ายเขียนเอาไว้ใครก็อ่านออกแม้นใครคิดหลอก เชิญออกไปให้ไกล บ้านนี้ต้อนรับเฉพาะคนที่จริงใจ ช่วยมารักษาแผลให้ใครก็ได้ที่รักฉันจริง หากแม้มีใครมอบใจรักมัน ไป เอ้ย กำลังดีนะเชียว หากแม้มีใครมอบใจรักมัน ป้ายที่หน้าบ้าน ฉันจะทอดไปโยนทิ้ง มีไหม ชายใดที่ใจรักจริง ฉันพร้อมจะมอบทุกสิ่ง รักจริงให้เขา คนเดียว ผมบอกไปครับวันนี้ตื่นสายด้วยแล้วก็ไปนู่นไปนี่ไม่ได้ใช้เสียงอะไรเลยพูดกับเพื่อนก็พูดเบาๆมาร้องเพลงแรกเลยวันนี้ทั้งวันร้องเพลงแรกเลย 1,600แล้วสวัสดีครับ นะ เป็ดมาเยือนนะเดี๋ยวก็ไปแล้วเป็ดเดี๋ยวก็ไปแล้ว ป้ายเขียนเอาไว้ใครก็ อ่านออกแม้นใครคิดหลอก เชิญออกไปให้ไกล บ้านนี้ต้อนรับเฉพาะคนที่จริงใจ ช่วยมารักษาแผลให้ใครก็ได้ที่รักฉันจริง หากแม้มีใครมอบใจ รักมัน ป้ายที่หน้าบ้านฉันจะทอดไปโยนทิ้ง มีไหม ชายใดที่ใจรักจริงฉันพร้อมจะมอบทุกสิ่ง รักจริงให้เขา คนเดียว ขอบคุณมากครับเมื่อกี้ไม่ดาวหรือเปล่าว่ารักอันตรายนะรักอันตราย โอ้เขียนผิด โอ้ผิดอีกแล้ว มีดนตรีของใครบ้างเอ่ย ต้นฉบับ โอ้ คลาสสิกมาก เสียดา นาง ที่จน ห่างรักจางจากจร ถึงพี่มา ก่อนยังถูกเขาถอนและต้นรักจากไกล ลืมพี่ได้ลงวาสนา ไม่ส่ง เสียแล้วดวงใจ เสียดายปรางก่อนเคยแนบข้างเดี๋ยวนี้เขาไกล น้องรักไม่แน่ พอเจอเท้า แก่ ก็แปรเปลี่ยนไป ลืมไอ้หนุ่มบ้านนา ที่เคยสัญญาว่าจะรักจนตาย ลืม ง่ายๆใจหญิงกับชายใครลืมง่ายกว่ากัน จากกันเพียง3 วัน โบราณว่านั้นจริงแค่ไหน inner ด้วยเหรอ น้องยายลืมพี่ เพิ่งรู้เดี๋ยวนี้ว่ารักจะมีอันตราย ขอพอที่ความรักของพี่ ไม่มีความหมาย ขออยู่อย่างชาย ที่ไร้ดวงใจไร้คนเมตตา ประมาณนี้นะฮะ สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เม้นช้าหน่อยนะเพราะว่าเครื่องเดียวจ้ะ นะ อาจจะพูดไม่เร็วหมายถึงว่าอาจจะอ่านไม่เร็วเท่าเมื่อวานนะครับเพราะวานมันจะในนี้จะเร็วกว่าอันนี้มีแค่2เครื่องนะครับ ขอบคุณท่านมากครับ มีกวานพะเยาด้วยนะ ใครนะครับใครที่พิมพ์มาแล้วและผมอาจจะยังไม่อ่าน หนูขออนุญาตให้พิมพ์ซ้ำสักหน่อยนะ บางทีมันไปแล้ว จังหวะร้องเพลงเราก็ไม่ได้พูดออกเสียงถูกไหมหนูจำไม่ได้ทีเนี้ย ว่าอะไรเป็นของใครนะ หนูรบกวนนิดนึงนะครับ กวานพะเยามีเวอร์ชั่นพี่ออสไหมเนี่ย ปะออสโฟเอสเนี่ยมีไหม โอ้ไม่มีเลยเหรอ ดนตรีกวานพะเยาเวอร์ชันนั้นสนุกอะ ของพี่ก๊อตแล้วกันเนาะ โอ้ โอ้โอ้โอ้ละเนอทำบุญจังได้เล่า ถึงได้มาเจอสาวเจ้า น้องอยู่ดงดอยดินแดนห้วยป่าและเขาถิ่นพงไพรในป่าลำเนากวานแห่งพะเยายังงามละเนอ โอ้ โอ้โอ้นวลน้องเจ้าคงสร้างบุญด้วยทองไผ่มองเห็นจึงลงเพอ ถึงอยู่พะเยาน้องยังสวยแจ่มเลิศเลอสาวเมืองกรุงยังบ่เทียมเธอใช่ยอนะ พี่พูดด้วยใจ อาเจ้าแต่งตัวยามเล่นน้ำเจ้านุ่งกระโจมเก็บกล้วยไม้มาแซมเสียผมและสลวยสวยงามวิไล เห็นดอกบัวตูมเด่นงามท่ามกลางน้ำใสเจ้าผู้ดำโผแหวกเวียนว่ายร้องกรีดวีดไปในเพื่อนหนุ่มสาว โอ้ โอ้โอ้โอ้ละนอทำบุญจังได้พี่ขอยกผลกุศลให้เจ้า ขอตักบาตรพระ รวมเรียงเคียงคู่กับสาวแม่ตาหวานกวานแห่งพะเยาขอปอกหักเจ้าจนวันชีพวายเจ้าแต่งตัวยามเล่นน้ำเจ้านุ่งกระโจมเก็บกล้วยไม้มาแซมเสียผมและสลวยสวยงามวิไล เห็นดอกบัวตูมเด่นงามท่ามกลางน้ำใสเจ้าผู้ดำโผแหวกเวียนว่ายร้องกรีดวีดไปในเพื่อนหมู่สาว โอ้ โอ้โอ้โอ้ละนอทำบุญจังได้พี่ขอยกผลกุศลให้เจ้า ขอตักบาตรพระรวมเรียงเคียงคู่กับสาวแม่ตาหวานกวานแห่งพะเยาขอปองหักเจ้าจนวันชีพวาย ประมาณนี้จ้ะ ขอบคุณมากครับ ปัจจัยของผมไม่ หนูเป็นคนแบบไม่ค่อยซีเรียสเวลาไปข้างนอกหนูไม่ซีเรียสแบบเรื่องแบบผมดีไม่ดีอะไรเงี้ยหนูไป รีบไปรีบกลับไปทำข้างนอก ไม่ได้ไปเที่ยวไงถ้าไปเที่ยวก็จะดูดีกว่านี้หน่อย ใช่ ทรงอะไรก็ได้แม่ไม่ซีเรียสอันนี้ไลฟ์สดนะไม่ถ่ายรายการ วันนี้ครบรอบ1 ปีในการเป็นศิลปินปล่อยเพลง1 ทุ่มของปีที่แล้วอ๋อวันนี้ครบรอบเลยครับโอ้ดีใจดีใจดีใจ วันนี้วันที่28เนาะ1 ปีแล้ว ลุยกันต่อ ครับผมเดินหน้าต่อไปทรงผมขัดใจแม่เหรอ <laughs> ชิวๆฮะไม่ได้ซีเรียสอะไรของผม ป้าสวัสดีครับ อันนี้ ป่าร้องเพลงด้วยไหม ผมไม่เห็น ให้ป่าร้องสักเพลงหนึ่ง
สวัสดีครับ อะไรนะ
เพลงอะไรดีอะ
มีคนขอสารสนแดงมาเนี่ย
ดูผมหน่อยลูกนี่แหละแม่ปล่อยเลยหนูไม่ซีเรียส ปล่อยเลยไม่ซีเรียสนะ ปล่อยตามธรรมชาติเลยมันเป็นอย่างนี้กันแล้วแต่ หวีเสยขึ้นไม่ได้เลยแม่เสยขึ้นเละเลยตอนเนี้ย ไม่ได้เลย ทุกคนเอาเรื่องเพลงดีกว่านะจ๊ะ ฝนตกหนักเลยสวัสดีค่ะพ่อตาย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ เอาน้ำมาให้ลูก
เพลง อะไรดี ที่แปลกไม่เคยร้อง
หัวใจผมว่าง
หัวใจผมว่าง หัวใจผมว่างนะฮะไปป่าจัดสักนิดหนึ่ง
ของก๊อตละกัน ของก๊อต
หัวใจผมว่างครับ ใช่ธรรมชาติแม่ต้องอันนี้เราไม่เป็นไรของผมธรรมชาติไม่ได้ไปออกงานที่ไหน ปล่อยมัน
เอาสักหนึ่งเพลงนะครับผม หัวใจผมว่างจะมีใครบ้าง จับจองเปิดโอกาสให้คุณครอบครองมาจับมาจองหัวใจผมได้ รับรองไม่เสียในหน้าแปรเจียแต่อย่างใดแต่คุณผู้หญิงมาจองไว้แต่คุณผู้ชายผมห้ามจองหัวใจผมว่างเหมือนนั่งชายไลหากมาจองกันช้าไปคุณจะเสียใจที่